มา โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะขามเปียกนะครับผมเนาะ โคตรเซ็งเลยเว้ยทุกคนกับ คันสปินของผมเนาะเป็นแบบผมไม่รู้ไงว่ามันจะหักง่ายขนาดนั้นไงทุกคนเอ้ยแม่งผมแบบมันตำโตไงมันแบบพันกอหญ้าไงเหยื่อผมอ่ะผมก็เลยแบบดึงแม่งสุดแรงมันก็หักเลยดูดิดูเนี่ยเดี๋ยวผมเอามาให้ดูด้วยนะนี่ เห็นไหมเดี๋ยวผมหักได้ดู ผมหักโชว์เลยนะนี่หักโคตรง่ายอ่ะ เนี่ย เชี่ย ผมไม่รู้ไงว่าไอ้คันแบบพวกนี้มันจะหักง่ายขนาดนี้ไปทุกคนดูดิ แม่งหักโคตรง่ายอ่ะ ดูดิเดี๋ยวผมหักให้ดูนี่ ฮะ เห็นไหม โอ้โห มันไม่เหนียวเลยเว้ยทุกคนมันหักง่ายมากเลยเว้ย เฮียผมก็นึกว่ามันจะเหนียวขนาดมันก็จะเหนียวกว่าอะไรนี่อีกเพื่อน คือของพ่อผมอะไอ้สีเงินสีม่วงอะมันเหนียวมากไอ้ตัวนั้นอะแต่แบบ ผมเผลอไปใส่กาวตาช้างเว้ยทุกคนมันก็เลยแบบไอ้ตรงรูอะมันไม่เท่ากันเว้ยผมก็เลยแบบทิ้งไปเลยเฮีย โอเคนะครับผมนะก็เข้าเรื่องกันเลยนะผมเนาะกับการ มาเปิดกล่องสุ่มคันอีกแล้วนะครับผมนะนี่เลย ผมแบบหลาบไง ไม่คิดไม่หลาบไง ผมก็เห็นว่ามันได้ดีนะผมนะสำหรับการเปิดกล่องสุ่มคันนะครับผมได้มาในราคา210 บาทนะครับผมนะก็ถือว่าได้อยู่นะผมนะจากปกติแล้วประมาณ250กว่านี่แหละนะผมเนาะก็นี่แหละครับ นะ มาเปิดอีกแล้วนะครับผมนะ ดูซิว่ามันจะหลอกผมไหมไอเนี่ยผมได้เลื่อนไปหาดูแล้วว่ามันเหมือนกันเป๊ะมากเลยเว้ยทุกคนเขาก็บอกว่าเหมือนกันเหมือนกันนะทุกคนนะคันเนี่ยพวกคันพวก ลอกเนี่ยทุกคนนะ ดูซิว่าไอ้คันสปินที่ผมสั่งมาเนี่ย มันจะเหมือนกับไอ้ตัวนี้หรือเปล่านะทุกคนนะถ้ามันเหมือนกับไอ้ตัวนี้นะ ผมจะไม่สั่งอีกผมจะไม่สุ่มอีกแล้วทุกคนเว้ย มันแบบมันเหมือนมันไม่ใช่กล่องสุ่มอ่ะมันเหมือนเป็นแบบกล่องโละของอ่ะทุกคนเข้าใจไหมมันเหมือนแบบเอาโละของออกจากร้านอ่ะ มานะครับผมเนาะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเนาะช่วงนี้ก็ไปไวๆเลยนะผมนะคุณรู้สึกว่ามันจะไปพ่ายเก่ามากเลยนะทุกคนดูดิ ผมก็พูดเร็วหน่อยเนาะเพราะว่าก็ฟังๆกันเอาเนาะทุกคนเนาะมา ผมก็ไม่ได้เอาอะไรมาตัดด้วยนะเฮีย นี่ฮะ หักโคตรง่ายเลยคันสปินเนาะกูนึกว่ามันจะเหนียวกว่านี้นะครับผมคัน600กว่าบาทนะผมก็ไม่รู้ว่า ไอ้คัน600กว่าบาทเนี่ยมันจะเป็นราคาหลอกหรือเปล่านะผมนะนี่เลยนะครับ ผมจะถูกหลอกอีกหรือเปล่านะผมสำหรับคันสปินนะครับผมมากล่องสุ่มคันสปินผมสั่งมาคันเดียวนะผมนะผมสั่งมากล่องเดียวนะครับผมเพราะว่า กลัวเจ็บไงมานะผมเนาะ ก็มาเลยครับผมเนาะ ล่าสุดพันมือกูแล้ว ไอ้เหี้ยล่าสุดคือพันมือกูแล้วมาครับผมนะ สำหรับการเปิดกล่องสุ่มคันดูซิว่าผมจะได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะผมถ้าได้เหมือนเดิมผมจะไม่สุ่มอีกแล้วนะผมนะสำหรับคันเนาะ มันจะเป็นแบบเหมือนแบบมันไม่ใช่กล่องสุ่มอ่ะมันเหมือนแบบเป็นการโละของออกจากร้านอ่ะ มา ยังไงก็มาไปพูดพร่ำทำเพลงเนาะ มาเลยครับถุงดำมาแล้วนะผมเนาะโอ้โหลม ต้องขออภัยในเสียงลมด้วยนะครับผมแม่งลมโคตรแรงอ่ะเดี๋ยวขอบีบดูก่อนนะผมว่ามันเหมือนกันไหม โอ้โห ลมแม่งอย่างแรง เฮ้ยไม่เหมือนนะ เฮ้ย วันนี้น่าจะใหญ่กว่านะทุกคน ไม่เหมือน มาถ้าพร้อมกันได้ก็3 2 1มาเลยครับผมดวลใจเลยนะครับแพ้ได้ โอ้โห ไอ้เชี่ยไม่เหมือนเดิมเลยนี่หว่า สีฟ้านะผมนะเป็นแบบคันสปินนะไอคันเบสนะผมนะคันเบสนะสีฟ้านะผมนี่ เยเดียวโอ้โหนี่นะผมมาแล้วนะครับผมนะ คันสปินนะครับผมเนาะนี่เลยนะครับ นะ โอ้เย่ มา สำหรับคันสปินนะครับผมมาแล้วนะครับผมนะสำหรับยี่ห้อที่ผมถูกใจนะครับผมนี่ มา ดูครับ สีฟ้าเหมือนเดิมฮะโอ้กูว่าเหมือนเดิมแหละทุกคนเอ้ยมันเป็นแบบของโละของอ่ะทุกคนดูดิ โอ้โหแต่นิ่มมากเลยนะตัวนี้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะ เหมือนแบบจะหักเลยทุกคน <laughs> เหมือนเดิมเลยอย่างเงี้ยเอ้ยกูเหลือเชื่อว่ะ นี่นะฮะ นี่นะครับ สำหรับคันสปินมาแล้วนะครับผม สำหรับคันสปินมาแล้วนะครับผมสีน้ำเงินนะครับผมนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมไม่ได้อันเดิมนะครับผมเนาะก็ได้มาเป็นสปินแทนนะครับกูได้ทั้งเบสทั้งสปินแหละ กูได้ทั้งเบสทั้งสปิน คิดดูเอา มันเป็นการของโลกของอะทุกคน สั่งใครอยากสั่งลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมนี่มึงดูห่อมาจนสีลอกอ่ะมึง ดูห่อมาจนสีลอกอันนี้คือไม่ได้แบบ ว่าอะไรร้านเขานะก็ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ก็แปลว่าได้นะครับผมนะ แล้วกูแกะยังไงแล้ววะเนี่ย ได้อยู่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ไอ้เหี้ยดูดิ เยส เอาเรื่อง นี่นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปนะ มันใหญ่สำหรับผมนะมันใหญ่มากทุกคน นี่ผมชอบอันนี้มากกว่านะครับเล็ก แต่นี่ใหญ่นะครับมันยาวด้วยไงตรงปลายเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบมันไม่ใช่ไม้นะผมดูสีจะเหมือนไม้นะผมแต่จริงมันไม่ใช่ไม้มันเป็นโฟมนะ ตัวนี้ก็นี่ฮะได้อยู่นะครับนี่เลยนะผมกับการเปิดกล่องสุ่มคันนะครับผมมีแค่นี้แหละ ไอ้ ผมก็จะออกมาถ่ายแค่นี้แหละทุกคนนะเพราะว่ามันจะไม่มีคลิปลงนะผมนะก็แบบโคตรเซ็งเลยเว้ย ร้านนะครับเหมือนเดิมนะผมร้านนะร้านเหมือนเดิมร้านเดิมเลยนะผมที่ผมแบบสั่งไปคลิปก่อนนะผมเนาะนี่นะครับ โอเคนะครับ ถ้ามันหักอีกนะครับผมนะผมจะไม่สุ่มอีกแล้วนะผมนะเพราะว่ามันเหมือนเดิมเลยทุกคนมันเหมือนเดิมกับ กูได้ทั้งเบสทั้งเบส เบสทั้งเบสทั้งสปินนะผมนะ ผมได้ทั้งเบสทั้งสปินอ่ะคิดดูเอาเนี่ย มันเป็นการแบบโละของออกจากร้านค้า โละของออกจากร้านอ่ะมึงดูดิ ก็สภาพก็คิดดูเอาอ่ะ จะหักไหมวะเนี่ยกลัวหักจังเลยวะ แต่ตัวนี้นิ่มมากเลยนะนี่เห็นไหมดูมันจะนิ่มมากเลยทุกคน เนี่ย โคตรนิ่มอ่ะแต่ตัวนี้ไม่แข็งโป๊ะโอ้โห เป็นไม้เรียวได้เลยนะเนี่ย ก็หักเป็นแบบ สองท่อนแล้ว คิดดูเอา เนี่ยได้ทั้งเบสทั้งสปินอ่ะ คิดดูเอา เบื่อเซ็งเลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามกันด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเนาะบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บายครับผมช่วงนี้ก็ ผมแบบอาจจะแบบทำคลิป เรื่อยเปื่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะผมโอเคบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบายขอบคุณครับ โอ้ย ทางรอบนี้พอ